สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วเรามาดูอะไรกัน มาดูเรื่องใบงานนิดนึง อาทิตย์นี้ teacher ให้ส่งใบงาน อันนี้จะเป็นใบความรู้ของเราไม่ต้องส่งนะคะ แต่ให้พวกเราระบายสี เราจะได้รู้ว่าสีอะไรนะคะ อย่างเช่น อันนี้ purple อันนี้ green อันนี้ orange อันนี้ red เราก็ต้องระบายสีตามนั้นเพื่อที่เราจะได้ฝึกอ่านได้ถูกต้องอย่างเช่น teacher ระบายสีอันนี้สี orange เวลาเราเปิดอ่านเราก็จะได้รู้ว่านี่คือ orange นะคะโอเค อันนี้ระบายสีแต่ไม่ต้องส่งนะคะมาดูใบงานนี้ง่ายนิดเดียวมีอยู่2ท่อนคือท่อนนี้กับฝั่งนี้นะคะทำให้ครบทั้งสองเลยอันแรกให้ทำอะไรเอ่ย อันแรกให้เรากาเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้องดูรูปซิเป็นคำว่าอะไรแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกปั๊บ อันนี้คืออะไร book ก็เป็น a book ก็ขีดเครื่องหมายถูกเสร็จก็เขียนคำศัพท์ลงตรงนี้เป็นต้นนะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวเอง ดูแต่ละข้อเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามไม่ได้กำหนดสีนะคะ แล้วแต่เราระบายสีเลยส่วนอันสุดท้ายนะคะ ให้เราทำอะไรเอ่ย ให้เราอ่านนะคะ อ่านคำศัพท์ตรงนี้ บอกว่าสิ่งนั้นเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ให้เราวงกลม อย่างเช่นอันนี้ teacher เขียนว่าอะไร a red pencil a red pencil เราก็ต้องไปวงกลมอะไรคะ วงกลมดินสอ หลังจากนั้นก็ระบายสีเป็นสีอะไร สี red พอระบายสีเสร็จแล้ว เขียนตามรอยประคัดให้สวยๆเลยนะคะ ให้ได้ตามเส้นนะคะแต่ละอันดูซิว่าสีอะไรบ้าง รูปอะไร แล้วก็ระบายสีให้สวยงามตามที่กำหนดให้นะคะ โอเค ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับการทำใบงานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย